สวัสดีพี่น้องชาวแมะซาเราะกราว์ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่นะมาเข้าเล้าเป็ดแบบเอาให้สายหน่อยนะคะ ประมาณแปดโมงดูพอดูเวลาแล้วก็คือประมาณแปดโมงค่ะ อยากจะดูว่าจะรอให้เป็ดไข่ให้สุดๆนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่แม่มาเร็วเนาะก็ทำให้เป็ดแบบ เข้าไปรบกวนในเล้าเป็ดนะคะก็เลยอยู่ที่คอกวัวเล้าไก่นะคะ ให้อาหารวัว ทำความสะอาดคอกวัวนะคะ ดูความพยายามมาแม่ เอาขาขาตั้งกล้องวางไว้บนตะกร้าเป็ดเออไข่เป็ด <laughs> เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี นะ คือขาตั้งกล้องอันอันเก่าไม่รู้ไปไว้ไหนนะคะ อันสูงสูงหน่อยที่ซื้อต่อหลานมาแต่อันนี้ของ ไอ้ยี่ห้อนี้ไม้กันสั่นมันจะเป็นแบบขาสั้นๆนะคะ มันจะไม่ยาวมากก็เลยต้องให้แม่ต้องนั่งย่อนั่งย่อนะคะ เดี๋ยวไปดูวันนี้นะคะ ว่าเราจะได้ไข่เป็ด มากน้อยเพียงใดนะคะนี่วันวันนี้ก็แดดเปรี้ยงเลยนะคะ ว่าจะต้องเอาวัวออกสักหน่อยแล้วแหละ แดดแดด แดดจัดมากเลยนะคะแปดโมงนี่แต่ว่าอยู่ใต้ ร่มไผ่แม่ก็จะ เอ่อเย็นสบายหน่อยนะคะขี้เหงื่อโชกเลยนะคะ ผสมอาหารให้เป็ดแล้วนะคะ แล้วก็ กำลังจะเข้าเล้าเป็ดนะคะ ยกกระมังเมื่อคืนกระมังเอาเข้าทั้งสามกระมังเลยนะคะ แล้วก็อาหารก็เหลือแบบอยากให้เขาเพิ่มอะแบบเพิ่มอาหารขึ้นไปนะคะ เอ่อเพิ่มหัวอาหารขึ้น เพิ่มรำขึ้นเพื่อที่จะแบบ เหมือนกับว่าอากาศมันร้อนนะแม่ก็อยากจะเพิ่มอาหารให้เขาแบบให้เหลือให้ให้เขากินเหลือดีกว่าเขากินไม่อิ่มนะคะ อ่ะไปดูเก็บไข่เป็ดพร้อมกันเลยนะคะ ไปด้วยกันเลยจ้ะวันนี้เราจะได้ไข่เป็ดส่งลูกค้า หลานก็สั่งสองแผงโรงงานนะคะ เพื่อนในที่ทำงานที่เมืองก็สั่งอีกแผงหนึ่งเอ้า พี่น้องแม่ตกใจหมดเลย อะรอก่อนค่ะรอก่อน เจ้าดำทุกวันเลยนะคะ เนี่ยอุ้ย หัวใจจะวายมองไปนึกว่างูอะไรของเขาเนี่ย นี่ได้ทุกวันเลยนะคะ ไปไข่แบบมากินอิ่ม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 ใหม่ๆแล้วก็ เข้าไปไข่นะคะไม่รู้อารมณ์ไหนนะเนี่ย โอ้ยแม่รอเขาก่อนนะคะ ไม่อยากรบกวนเขาดูทรงแล้วเขาน่าจะ วางไข่ท้ายๆเพื่อนเลยนะคะไอ้ดำเนี่ย สุดจังสุดจริงโอ้ยชีวิตอะแม่เนาะ พี่น้องฟังเสียงลมของไผ่ดู ไม่ดีนะวันนี้ลมแรงอ่ะ โอ้โห น้องเอ้ยถ้าอยู่ในร่มนะเย็นสบายถ้าไปอยู่ตากแดดโอ้ย เนี่ยวิถีชนบทนะคะนี่คือเป็ดไข่อารมณ์ดีของแท้นะคะ ของแท้คือแบบนี้ค่ะมีน้ำให้เขาเล่นนะคะ เขาขึ้นลงทั้งวันค่ะ ปลาในนี้ก็มีนะคะแล้วแต่เขาจะจับกินได้ไม่ได้แล้วแต่เขาไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพราะเราไม่ได้มายุ่งวุ่นวายกับ ปลาในบ่อนี้นะคะ ปล่อยแล้วไม่รู้เหลือกี่ตัวปลาอะไรบ้างนะคะพวกพี่สาวปล่อยพวก พี่ชายพวกลูกหลานเอามาปล่อย แม่ไม่ใช่สายฆ่าปลา <laughs> ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเรากินอย่างเดียวโอ้ยดู ดูเป็นแนวนี่อยากเห็นเหมือนเมื่อก่อนเขาจะว่ายน้ำพร้อมกันทั้งสามสิบสี่ตัวนะคะเดี๋ยวนี้เขาแยกย้ายสาขากันเล่นนะคะ เป็ดอาแม่นี่ใกล้จะสองปีอย่างเนาะนี่ยังไม่ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูคลิปเก่าๆนะคะว่าเริ่มต้นถ่ายตอนที่ วางไข่นั้นมันประมาณกี่เดือนกี่ปีแล้วก็ตอนเป็นลูกลูกเจี๊ยบน้อยเป็ดน้อยมากับกาบเนี่ย ใกล้จะสองปีหรือยังเขาบอกว่าถ้าสองปีไข่ เป็ดไข่มันจะไม่ไข่นะคะหมดอายุการต้องโละไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะถ้าเป็ดได้เล่นน้ำอารมณ์ดีแบบนี้จะดูว่าเดี๋ยวรอรอติดตามไปด้วยกันนะคะว่าเขาจะ มีอายุการออกไข่กี่ปีนะคะจะจะเหมือนที่พวกกูรูทั้งหลายท่าน แนะพูดไว้หรือเปล่านะคะ ไม่ควรเบียดเบียนเป็ดตอนนั่งวางไข่นะคะ น่าสงสาร <laughs> พี่น้อง โอ้ยทำไมเห็นสภาพแม่นั่งรอเป็ดเนี่ย หมดสภาพเลยนะคะ โอ้ ใจเขาใจเราเนาะพี่น้องเนาะ คนเขาอยากเบ่งอยู่แล้วไปรบกวนเขา เพื่อนเธอยังวางไข่ไม่ออกมาเลย ฉันก็ต้องรออยู่เนี่ย ฉันก็มีมารยาทพอ ที่จะไม่ไปรบกวนเพื่อนของเธอ โอ้ยพี่น้อง <laughs> นั่งดู YouTube ตอบ YouTube รอไปก่อนนะคะนี่ รอให้ดำออกมาก่อนนะคะ เป็ดผลัดขนบางตัวก็เหลือขนโอ้ยหนอหนอโอ้ยหนอมีความสุขหลายเนาะ เอ้ยลันลาชิวชิว ชิวชิว ขนก็ร่วงไป แม่เพิ่งมาเริ่มมาดูอ่ะสังเกตดูตีนเป็ดนะคะ มันมีลายไทยมีตีนแดงมีอะไรเนาะ มีกี่ลายคะใครใครรู้เรื่องตีนเป็ดบ้างนะคะคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวไปศึกษาดูใน Google นะคะ นะ เนี่ยของแท้ของแท้ เป็ดอารมณ์ดีของแท้นะคะแบบนี้นะคะพี่น้องเอ้ยเนี่ยอยู่คนเดียวก็จะกล้าพูดเสียงดังๆหน่อยนะใครมาอยู่ใกล้ๆก็
Okay.
เดี๋ยวเขาหาว่าเราบ้านะคะ ถามว่าเห็นหมวกแกตกหายตามทางไหม นั่นไง อีกามารอคาบไข่ ก็ต้องรอต่อไปนะคะ รออีกแป๊บหนึ่ง เพิ่มอาหารไว้ให้นะ อากาศร้อน เมื่อวานตอนเย็นนะแม่เข้ามาให้อาหาร โอ้ อาหารหมดเกลี้ยงเลยนะ ทั้งน้ำทั้งอาหารไม่เหลือเลยนะคะ เออไปเรียกเขาออกมาเร็วๆ พวกเธอเพื่อนเธอน่ะ โอ้โห มันสนุกกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้อยากเกิดเป็นเป็ดแท้ ป๊าด ตะมวนคักเนาะซุ่มนี่ เออ โอ้ยเนาะ เป็ดสุขภาพดีนะคะเนี่ย เป็ดสดใสร่าเริงนะคะนี่ อ้าวรู้อีก ไม่เราก็ดูพฤติกรรมเขาเนาะพี่น้อง แม่เป็ดหงอยเหงาเศร้าซึมเราก็ดูออกเนาะ เป็ดเราอารมณ์ไหนเราก็ดูอยู่ แต่ละตัวก็ละลาแยกมุมนะคะ ชอบนะคะ ชอบจริงๆนะคะ แบบนี้นะคะ เขาจะไม่ ไม่ทำพฤติกรรมเดียวกันเหมือนเมื่อก่อนละเขาจะแยกย้ายกันนี่พี่น้องดู ขณะที่รอยดำออกมานะแม่ยังเข้าไปไม่ได้นะคะเขายังอยู่นะคะ เนี่ย เนี่ยเป็ดอารมณ์ดีของแท้ของแท้จ้าพี่น้อง ก็จะมีทีมอยู่บนอยู่ล่าง อยู่วางไข่ โอ้ยเนาะ ชอบอย่างนี้มากกว่าพวกชีวิตในห้างนะคะ พวก เดินไฮโซหรูหราหมาเห่านะคะ บอมักเด้อมักแนวนี่เด้อจ้าน้องไอ้ดำไม่ยอมออกมาเลยเนี่ยแม่รอตั้งนานแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวขอเก็บไอ้ด้านนอกก่อนนะคะ ไม่งั้นอีกาถ้าเปิดประตูไว้งี้อีกาเข้ามาคาบไปแน่นอนค่ะ เดี๋ยวแม่ขอเก็บแล้วก็ ตรงนั้นปล่อยให้เจ้าดำมันนี่ดูพี่น้องดูดู แล้วจะเก้าโมงแล้วแม่จนจะไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ย แล้วก็ฟัดกระเฟียดนะคะน่ะเสียงฮึฮึฮึ เดี๋ยวแม่เก็บก่อนนะคะ โอ้ย ฉันรอเธอไหวที่ไหนอะ มันสายแล้วฉันต้องพาแมวไปตัดไหม ทำหมัน อันยองด้วยนะคะนี่ ฟองสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เก็บไข่เป็ดแบบกดดันเป็ด นี่ค่ะเหลือแล้วก็เหลืออีก สองที่ตรงนี้นะคะที่แม่รอเขาก่อนนะคะดูพี่น้องดู นี่แม่ไม่ได้โกหกนะนี่รอตั้ง เกือบสี่สิบนาทีแล้วนะคะนี่ที่รออ่ะ แม่เข้ามาตั้งแต่แปดโมงเนาะนี่จนจะเก้าโมงแล้วอ่ะได้แค่เก้าฟองก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่นะเดี๋ยวแม่ไปเอาวัวออกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะวัวออกแล้วนะคะ เอาวัวผูกมาออกมาเลยฉันไม่สนใจแล้วเธอจะโมโหก็เรื่องของเธอ ดำออกไปเลย แหม รอเป็นชั่วโมงละแม่โอ้โหสายเลยนะคะวันนี้น่ะ ไอเราก็อุตส่าห์ว่า ไม่รบกวนนะคะนานแล้วนะคะรอนานมากเลย พี่น้อง โอ้เซ็งเจ้าดำเก้าแล้วนะคะสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สายจนเก้าโมงกว่านะคะสิบสี่ เอ้ยวันนี้บ่นหน่อยเด้อ บ่นให้เป็ดค่ะสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ตรงนี้ร้อนๆใหม่หมดเลยนะคะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะคะพี่น้องโอ้ เป็นเพราะเขามาวางด้วยละมั้งคะไข่เลยร้อนอยู่ ยี่สิบแล้วนะคะเดี๋ยวนับตรงนี้เลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า สามสิบฟองนั้นเห็นไหมคะนั่นน่ะยังเข้ามาอยู่เนี่ย ยังไข่ไม่สุด เนี่ยเจ้าตัวนี้นะคะ วันนี้ก็ได้สามสิบฟองนะคะได้เพิ่มอีกนะคะขาด อีกสามตัวนะคะไม่ได้ไข่นะคะ แม่ก็เดินไปจนเอาวัวออกจากคอกนะคะ วัวก็ร้องอยากออก โอ้โห จีจีเลยค่ะ สามสิบนะคะวันนี้ขึ้นอีกแล้วค่ะได้อีกแล้วได้เพิ่มอีกแล้วได้เพิ่มทุกวันเลยนะคะ ได้เพิ่มทุกวันเลย แบบนี้เลยนะคะพี่น้องรู้ว่าเขาไข่ให้หรือไม่ให้นะคะแต่ว่ารอไม่ไหวละ มันต้องไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวดูตามซอกหน่อยนะคะ มีซอกมีหลืบไหม โอ้โห เข้าไปวางไข่เจ้าดำค่ะตัวเดิมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือแม่ได้สามสิบฟองนะคะรอไม่ไหวแล้วค่ะเก้าโมงกว่าแล้ว ก็ขอลาไปกับไข่เป็ดสามสิบฟองในวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปจนจบคลิปแล้วก็ติดตามมาตลอดนะคะพบกันคลิปหน้านะคะไข่เป็ดสดๆนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอ้แดดเปรี้ยงเลยพี่น้อง